ทำไมทำคลิปแบบตลกตลกอ่ะ ทำคลิปแบบฮาฮา
ก็หนูชอบค่ะว่ามันเป็นตัวหนู
เหรอ
แต่ว่าจะเรียกว่าตัวตนที่แท้ที่แท้จริงหนูเป็นยังไง
อืม แล้วไม่กลัวเขาจะไปบูลลี่เหรอ
ไม่กลัวค่ะ
อืม
ถึงเขาจะบูลลี่แต่ ถึงหนูจะแพ้แต่แต่หนูจะยอมรับเขาพวกเขาให้ได้ยอมยอมรับ คำนี้นั้นให้ได้ค่ะ
อืม
I'm strong. I'm do the present.
แล้วเมื่อจะพร้อมที่จะเติบโตอย่าง
I already I uh, I already to go up.
อืม แล้วจะไปมหาลัยหัวเฉียวแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
Uh, I want to have a friend.
อืมเธอจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้ยังไหม
Yes.
อืม พร้อมที่จะ ขยันอดทน ใช่ไหมคะ
ค่ะ I already to the diligence and patient the the potential ค่ะ
อืม